ชมครับนอกจากหอดูช้างเนี่ยนอกจากจะสามารถที่จะ ขึ้นลิฟต์ได้นะครับก็สามารถที่จะเดินขึ้นก็ได้นะครับ ย่างขึ้นก็ได้ครับเนี่ย โอ้สวยงามมากนะครับ ผมว่าบรรยากาศที่เดินขึ้นเนี่ย บรรยากาศเดินขึ้นเนี่ยครับคุณผู้ชม จะมีความรู้สึกว่าฟินกว่านะครับ มีความรู้สึกว่าฟินกว่านั่งลิฟต์ขึ้นไปนะครับ นี่เลย แล้วจะเดินนะครับผมจะเดินขึ้นไป เนี่ยครับพาคุณผู้ชมชมความงาม นะครับเนี่ยครับนี่คือ หอดูช้าง สวยงามบอกครับ หอเบิงสร้างครับขึ้นไปก่อนเลยครับ
หอชมวิว
ดูช้างก็ได้ดู คนก็ได้นะครับดูนกดูไม้ก็ได้ ไม่ดูอะไรหลับตาก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ง่ายๆนะครับเนี่ย นี่ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับเนี่ยนะครับ ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่บอกถึง ความเกี่ยวพันบอกถึงความ เกี่ยวเนื่องนะครับกับ ความเป็น ชาวช้างนะครับการอยู่อาศัยนะครับเรื่องราว ของวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ชาติพันธุ์นะฮะ ข้างบนขึ้นไปดูให้ดู โอ้ อีกสูงนะครับ อีกสูงมากๆเลย ผมจะเดินขึ้นไปไหวหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ สวยงามมากๆเลยครับคุณผู้ชม ว้าว แต่ยังไงก็ เดินขึ้นไปดีกว่านะครับ ว่าเท่าอื่นว่า ย่างขึ้นไปครับ ย่างขึ้นไปครับ ย่างขึ้นไปย่างขึ้นไป เนี่ยครับ สวยงามจริงๆครับ ถ้ามีโอกาส ได้มาจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็ แนะนำนะครับ เหมือนผมเดินอยู่ ใน ภาพยนตร์นะครับเนี่ย ฉากหลังของผมนะครับคุณผู้ชม นี่ ฉากหลังก็ จะเป็นปล่องนะครับ หายใจไม่ออก <laughs> เป็นปล่องเป็นปล่อง นะครับ เจ้ากูไดเนาะรอให้ข่อยยางขึ้นมา ความจริงมีลิฟต์ด้วยนี่ ความจริงมีลิฟต์นะครับ แต่ว่ามีพี่ๆบอกว่าเดินดีกว่า นี่ครับ เดินขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ นี่ครับ มองขึ้นมาถึงข้างบน ก็เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ว้าว เห็นวิวครับ วิวสวยไหมครับ โอ้ วิวสวยมากครับคุณผู้ชม นี่
เสมอภาคกันเลย โอ้อันนี้ถือว่าเป็นนโยบายที่เกิดความเท่าเทียมมากเลยผู้ว่าครับอันนี้นโยบายจังหวัดนี่
นี่ครับ ก็มีลิฟต์ขึ้นไปด้วย แล้วก็เดินขึ้นไปได้นะครับ
คิดเผื่อคนทุกกลุ่มทุกวัยยังไงบ้างครับว่าครับ
นี่ <gasps> ขึ้นไปต่อครับ เราเดินขึ้นมา ใช้เวลา3 นาทีครับตอนนี้ อ้าว พี่ๆที่ลงไปแล้วก็มีครับ
นี่ถ้าเกิดย้อนไปสมัยก่อนนะ
เขาขึ้นมาดู
20-30 ปีก่อนนี่อย่างนี้อยู่ข้างล่างเลยหมดสิทธิ์เลยผู้ว่าครับ
มนุษย์ล้อขึ้นมาได้นะครับ
ไม่มีโอกาสเห็นวิวสวยๆของบ้านช้างกลางเลยนะนี่แต่วันนี้ขึ้นมาชั้นบนสุดเลย
นี่ครับ พี่ๆมนุษย์ล้อ นี่เลยครับ
โอ้โหนี่ต้องขอบพระคุณมากนะครับนี่ท่านพ่อเมืองท่านนายกอบจ
ไม่ธรรมดาสวัสดีครับ
นะครับท่านอตทอบทวันนี้ก็มาช่วยกันนะ
นี่ครับข้างหลังผม โอ้
อันนี้เดี๋ยว
นี่นะครับ
นี่ครับดูวิวครับดูรอบทิศทาง
พี่ๆมนุษย์ล้อก็ขึ้นมาได้นะครับ สวยงามจริงๆผมจะพาชมวิวนะครับอีกฝั่ง เนี่ยครับ
นี่ครับเมืองของช้างนะครับ Elephant World นะครับ
วิวฝั่งนี้ก็จะเป็น วัดป่าอาเจียงนะครับ เดี๋ยวฟังพี่ๆเขาพูดกัน
อ๋อเนี่ย คนอยู่กับช้างได้ยังไงนะอย่างเงี้ยมีความสุข นะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้กับชุมชนด้วยนายกครับ แล้วบอกที่ไม่ธรรมดาคือช้างที่นี่มีเงินเดือนด้วยนะครับ ใช่ไหมนายกครับ
นี่นะครับมนุษย์ล้อนะครับคุณกฤษณะก็ มานะครับ สวยงามนะครับอันนี้เป็นชั้นที่สูงสุดนะครับ ชั้นที่สูงสุดเลย นะครับเราสามารถที่จะมองเห็น นะครับวัดป่าเจียงนะครับง่าย
ท่านที่เดินขึ้นมาจากออกกำลังกายก็มีนะนี่ฮะ
ๆนี่ครับ
ใช้ทางเดินขึ้นมานะก็สูงแบบ
มองเห็นวัดป่าเจียง
นี่ฮะ
มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆ
แต่ถ้าเกิดสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนใช้รถเข็นนะครับ ก็ขึ้นลิฟต์มาเลยนะ นี่ดูนะอย่างที่คุณอะไรนะที่คุณมาโชว์ตัวหน่อยเนี่ยท่านว่าเลยฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราหลบนี้หลบนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
<laughs> โอ้โหสวยมากครับคุณผู้ชม
เนี่ยครับผู้ว่าฮะท่านนายกนี่เมื่อก่อนนี่
ว้าว
พ่อแม่ถ้าอย่างนี้นี่นอนอยู่กับบ้านอย่างเดียวแล้ว ออกจากบ้านลำบากเพราะไปไหนก็เจอแต่อุปสรรคใช่ไหม แต่วันนี้นี่ด้วยอารยสถาปัตย์ ทำให้พี่คูณเนี่ยนะเข้าไปทุกที่เลยผู้ว่า วันนี้จริงจะไม่ให้มาไม่ยอม โอ้บอกว่าต้องมาให้ได้เลย
เดี๋ยวจะพานั่งช้าง
โอ้โห ตาดังมากเนี่ยโอ้ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยนั่งช้าง
นะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ไฟบังคับ
ก็ เป็นบรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศของ
เป็นคนที่สุด โลสุรินนี่
การถ่ายทำรายการบนหอดูช้างนะครับ
เลือก โอ้อ้าวผม
ไม่ใช่แค่เราจะมาดูช้างอย่างเดียวนะครับวันนี้เรามาดู
มีกำลัง
คนดูพี่ๆมนุษย์ล้อก็ขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาได้โอ้โห
ด้วย นวัตกรรมทางนโยบาย
บรรยากาศดีมากเลย
แนวคิด
บรรยากาศดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม ผมส่องลงไปช่องนี้ครับคุณผู้ชม โอ้โห เห็นช้างจริงๆครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ นี่ครับคุณผู้ชม ในเบื้องสร้างอีหลีได้ดินี่ โอ้แปลว่าแบบดูช้างแบบอยู่ที่ในดินเนี่ยมันไม่ว้าวนะครับต้องขึ้นมาดูที่หอนะครับ เนี่ยครับเห็นช้างด้วยเห็น วิวด้วยนะครับโอ้ สวยมากเดี๋ยววันกันที่นี่นะครับท้องจริงแล้วก็ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ อากาศดีด้วยนะครับ ดูช้างดูคนดู บรรยากาศดีๆนะครับที่นี่ เนี่ยครับข้างบนเนี่ยอยู่ใกล้ฟ้านะครับเนี่ยอยู่ใกล้ฟ้าแล้ว เพราะฟ้าอยู่ใกล้ๆเรานะครับ
ไปต่อไปแล้วก็
นี่นะครับนี่คุณกฤษณะ มาแล้วนะครับของแท้
โอ้โหอากาศดีจริงๆท่านนายกพูดถูก
<laughs> เนี่ยครับ
ครับ
คุณกฤษณะของเราก็กำลังครับตอนนี้กำลัง
ได้ นี่พี่หน่อยเยอะไปไหนจุดไหนต่อครับตรงนี้
ลงลิฟต์นะครับ
อ๋อโอเคชมการแสดงก่อนงั้นแล้วค่อยมาโบก
โอ้ ต่อไปก็ไปชมการแสดงช้างนะครับ
ท้าย โอเค นี่เรามีโบกธงนิดนึงตรงไหนดีพี่หน่องที่บินมุมสวย ได้ใครผู้ว่าครับท่านผู้ว่าครับ
ก็ดีนะมันเหมือนที่สูงนะครับได้โบกธงมันยังจุดสูงสุด
ข้างบนนี่เหรอแต่มันจะไม่เห็นวิวตรงนี้ผมว่าไปข้างล่างแล้ววิวดี เป็นนายก
นะครับ
ไปท่านผู้ช่วยไปใจเย็น
ตอนนี้สถานีต่อไปเราจะไปดู
เออ
การแสดงช้างนะครับตอนนี้ก็ พี่ๆก็ทยอยนะครับทยอยลงไปนะครับตอนนี้ โอ้อากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่ครับก็ส่องช้างเห็นหลายเชือกนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่เห็นเชือกนี้นะครับกำลังกินอ้อยนะครับกำลังกินอ้อยกินหญ้านะครับ นี่เลยอีกสองเชือก สวยมากครับคุณผู้ชม เห็นบริเวณที่เลี้ยงช้างด้วยนะครับ เนี่ยอยู่ในคอกก็มีนะครับเนี่ยพาให้ดู นี่เลยครับอยู่ในคอก โอ้มีสองตัวครับพี่น้องอยู่ในคอก อุ้ยได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินเล็กครับ สงสัยจะมาส่งข้าวครับเพราะว่า ลิฟต์เสียนะครับ นี่ครับบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลย ก็ถ้ามีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็อย่าลืม มาเดินทางมากันที่นี่นะครับ หอชมช้างนะครับอยู่บริเวณ Elephant World นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ